สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางหวยฮานอยนะครับหรือว่าสีฮานอยเนาะก็ทำเป็นแยกน้อยให้แต่ละรอบนะครับฮานอยเฉพาะกิจฮานอยพิเศษฮานอยปกติแล้วก็ VIP นะครับผม ก่อนเข้าไปรับชมนะครับก็ฝากพี่ๆสมาชิกนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับหรือว่าถ้ามีเวลาเนาะก็รับชมโฆษณาเป็นกำลังใจให้แอดนะครับผม สำหรับแนวทางของเรานะครับพี่ๆวันที่ 25เนาะเมื่อวานนี้ เฉพาะกิจนะครับผมให้ 8 กับ 2 นะครับพี่ๆผลที่ออก 5 6 6 7 8 นะครับ ของเราก็มาสายรูดนะครับรอบแรกมาสายรูดเนาะ ครับตัวเจาะไม่มีนะครับ ส่วนฮานอยพิเศษให้ 1 กับ 8 นะครับผลที่ออก 0 9 5 9 0 นะครับรอบนี้หลุดไปนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับฮานอยพิเศษเนาะ ส่วนฮานอยปกตินะครับผมให้ 9 กับ 5 9 กับ 5 มาอยู่ฝั่งนี้นะครับพี่ๆเนาะน่าเสียดายนะครับ ก็ผลที่ออกนะครับ 5 4 5 1 0 นะครับพี่ๆ9ไม่มาเนาะแต่ว่าใครเอา 5 ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่ 5 4 4 5 นะครับมาในตัวกับตัวเจาะเนาะ ฮานอย VIP ให้ 0 กับ 4 นะครับผลที่ออก 0 4 7 กับ 71 นะครับพี่ๆ อันนี้น่าเสียดายเนาะน่าเสียดายตรงที่ว่าถ้าเกิดเรามี 47 เนี่ยอาจจะมีลุ้น 3 ตัวนะครับพี่เนาะ0ก็ไปอยู่ข้างหน้านะครับ 04นะครับผม อุตส่าห์ให้ 0 กับ 4 ไปอยู่ข้างหน้านะครับ 47 ของเราไม่มี 0 ไปอยู่ข้างหน้านะครับ ใครเอา 4 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 47 นะครับก็มาตัวรองเนาะ นะครับ แนวทางเมื่อวานนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับก่อนไปรับชมขอฝาก บ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับพี่ๆสมาชิกท่านใดที่ ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับผม สำหรับฮานอยเฉพาะกิจนะครับผมให้ไปที่เลข 5 แล้วก็เลข 1 นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 1 16 17 18 นะครับ 56 57 58 นะครับผม 3 ตัวนะครับ 5 1 7 นะครับ นะครับผมอันนี้ฮานอยเฉพาะกิจ ส่วนฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษวันนี้ผมได้เลขพี่น้องนะครับก็คือเลข 9 กับเลข 8 นะครับพี่ๆสายรูดนะครับให้ไปที่เลข 9 ให้ไปที่เลข 9 นะครับ ก็จะเป็นในที่ 9 4 9 5 9 8 8 0 8 4 8 5 นะครับ 3 ตัวผมให้ไปที่ 8 9 8 นะครับเนาะ นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับฮานอยพิเศษนะครับท่านใดชื่นชอบนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับผม ฮานอยเฉพาะกิจกับฮานอยพิเศษ ส่วนอีกหน้านะครับผมอีกหน้าจะเป็นฮานอยปกติกับ VIP นะครับ ฮานอยปกติกับ VIP ปกติผมให้ไปที่เลข 4 แล้วก็เลข 0 นะครับผม สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 4 4 6 4 7 4 9 นะครับ 06 07 09 3 ตัวนะครับ 0 4 6 นะครับผม นะครับก็ประมาณนี้นะครับฮานอยปกติ ส่วนฮานอย VIP นะครับฮานอย VIP ฮานอย VIP ผมให้ไปที่เลข 2 แล้วก็เลข 6 นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 2 21 24 27 61 64 67 นะครับ 3 ตัวนะครับ 6 2 4 นะครับผม นะครับแนวทางก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ4ฮานอยเนาะก็ท่านใดชื่นชอบในรอบไหน ก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมก่อนออกไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องแอดด้วยนะครับวันนี้ขอให้เฮงๆมาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมคลิปนี้กับสวัสดีครับ